อ่า โอเคฮะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมกับ channel ที่มีชื่อว่า Basic Boon ฮะ เห็น Basic Boon ซึมๆอย่างนี้ฮะ เพราะว่า Basic Boon ได้ไปประสบกับ ต้องบอกก็เป็นความสะเพร่าและความไม่มีสติฮะเขาเรียกว่าจิตมันส่งออกอะรู้จักว่าจิตส่งออกไหมฮะ เนี่ยจิตส่งออก แน่นอนฮะครับ Basic Boon ไปทำอะไรมา คือ Basic Boon ไปตกท่อฮะ เป็นบ่อพักฮะ แน่นอนฮะ บ่อพักน้ำคิดดูน้ำเน่าๆมีตะไคร้อะ ด้วยความที่ Basic Boon ไม่เห็นอะไม่เห็นว่ามีท่อ Basic Boon ก้าวขา ขวาปุ๊บ ไม่เห็นฮะร่วงปุ๊บลงไปเลย พูดเลยว่าถ้าร่วงปุ๊บลงไปเฉยๆมันไม่เท่าไหร่หรอกถูกไหมแต่ประเด็นคือมันเป็นพื้นคอนเป็นพื้นปูน ซึ่งเราก้าวคูดไปปุ๊บมันก้าวพลาดปุ๊บเข่ามันคูด คูดคูดโอ้โหพูดเลยว่าเลือดสาดฮะสำหรับวันแรกฮะ Basic Boon อยากจะเอารูปให้ดูฮะนี่คือรูปขา Basic Boon นะฮะ ก็ก็ไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่หรอกฮะนี่คือรูปเมื่อวานเลยฮะสดๆร้อนๆเลยฮะ ซึ่งทำแผลอยู่นานมากทำแผลนานมากจริงๆฮะซึ่ง ตอนนี้แผลก็ยังคงยังคงเนี่ยฮะยังคงแบบยังคงไม่ค่อยไม่ค่อยสวยงามอ่ะเนาะเนี่ยลองดูฮะนี่นี่เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ แผลไม่ค่อยสวยงามนะฮะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไม่ค่อยสวยงามฮะนี่ดูชัดไปมั้งเนี่ย เห็นไหมฮะอืม ซึ่งก็แน่นอนฮะว่า เอ่อที่เบสิกบุญมาลงคลิปอย่างนี้ถามว่าลงทำไม เบสิกบุญต้องการจะ สอบถามฮะว่า มีใครในที่นี้ฮะเคยมีประสบการณ์ไหมว่าทายานอกจากเบตาดีนล้างแผลทุกวันอย่างเงี้ยมีเทคนิคไหมหรือมีวิธีไหมฮะที่จะจะทำให้แผลมันหายไวขึ้นนะ เนาะหรือว่าแบบทำยังไงก็ตามมีวิธีการรักษาหรือเยียวยายังไงพอพูดเรื่องเบสิกบุญเจ็บฮะเจ็บมากจริงๆแล้วก็พยายามที่จะแบบทายาติดผ้าก๊อซติดอะไรเงี้ยซึ่งเจ็บนะแผลมันค่อนข้างเยอะมากเลยอ่ะคือดูเงี้ยจะไม่เห็นอะแต่แบบโอ้โหมัน ทรมานทรกรรมเหลือเกินฮะ คือถ้าใครเห็นใจเบสิกบุญนะฮะ บอกบุญนะบอกบุญ <laughs> จะบอกบุญดีกว่านะฮะว่าเออเนี่ยจะจะจะมีวิธีการทำแผลอะไรที่มันแบบดีไหมนอกจากอาทาเบตาดีนล้างน้ำเกลืออย่างเงี้ยเบสิกบุญก็ทำอยู่ทุกวันนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากฮะมาอัปเดตเบสิกบุญฮะเดี๋ยวในอีกหลายๆวันเบสิกบุญก็จะมาอัปเดตต่อว่าเอ้ยแผลเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะฮะนี่คือเรียกว่าเป็นตามติดประสบการณ์ Exclusive ของเบสิกบุญที่ หาที่ไหนไม่ได้จริงฮะ หาที่ไหนจริงเพราะไม่อยากให้ทุกคนเกิดปัญหานี้เกิดขึ้นนะไม่เอานะตกท่อนี่เป็นไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยนะฮะโอเคนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากฮะเบสิกบุญมาพูดให้ฟัง เฉยๆฮะถามว่าคลิปถัดไปเบสิกบุญจะพาไปไหน แต่ถามว่าต้องเยียวยาแผลตัวเองก่อนฮะบาดแผลที่ต้องบอกว่าเป็นความซุ่มซ่ามและความสะเพร่าของตัวเองนั่นเองนะฮะเบสิกบุญจะพาไปไหนและจะไปกินอะไรพูดเลยว่า จงติดตามฮะจงติดตามครับ Basic Boon ไม่ถ้าต่อให้จะเป็นแผลก็บ่ยั่นครับผมสำหรับวันนี้ฮะ รบกวนบอกบุญ Basic Boon ฮะข้างล่างฮะตามคอมเมนต์เลยฮะว่าทำยังไงดีนะฮะสำหรับวันนี้ต้องบอกเลยว่า ราตรีสวัสดิ์ฮะเพราะมืดแล้วและ บ๊ายบายฮะเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผมมาอัปเดตฮะว่า Basic Boon ยังปกติสุขและ happy ดีครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ